ป้าดแม่น้องขวัญปานปลูกไว้พี่น้องเอ้ยครับผมเห็ดก่อแดง
งามบ่อ้าย
ป้า ดงามคักงามเนี่ย
เอาอันใดก่อน
เอาเอาทางไหนก่อน
เอาหน่อยก่อน
เอาบ่ถือก เกิดค่าเกิดเนี่ยครับผม
ป้าสามดอกนี่
สามผู้เด่นนั่น
อึ๊บ
ผู้ดังป้าดเปลี่ยนยุ่ม
ขึ้นสามเลย
ป้าดแม่น้องขวัญแม่นหยังล่ะสมมาแดงคักแท้พูดนะ
อ้าย ออกหลายเห็นเห็นละพูนดอกหนึ่งดอกบางไง
พูนเบิ่งพี่น้องครับผม
พูนทางหนึ่ง
เนียนครับผมอู้ปักหลายดอกพี่น้องมั้ง
หลายดอก
ป้าดเอาแม่น้องขวัญเหงาเลยครับผม
ค่อยๆบายหยาอุ้ย
โอ้ ป้าด
ลง
มันก็เป็นตะลมอยู่ใหญ่กระดอก เพิ่นหนักทั้งเทิง ป้าด
อ้าวมีหอดลูก
เนี่ยมีน้องพร้อมมันมันลูก ป้าดสองตุ่มครับผมอู้สามสี่พุ่นแม่น้องขวัญเดินสั้นอยู่ทั้งเทิงบ่
งามหน่อย
เฮ้ยเกือบมันบ่เห็น
โอ้
เออมันหยังล่ะแม่น้องขวัญ
ดอกนี้กำลังสวดถูกขู่กัน
เออ ป้าดเบิ่งพี่น้องครับผม
ดอกนี่แหม
ป้าด เมียนก็ใหญ่คักแท้ เออเด็ดผึ่งนกยุงพี่น้องครับผมป้าดเต็มมือเลย
มึงพี่น้อง
ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกเช่นเคยครับกับหนุ่มอีสานบ้านเฮาและกะแม่น้องขวัญเด้อครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้กับพ้อกันอีกแล้วเด้อครับกับบรรยากาศช่วงครึมๆเนาะแม่น้องขวัญ
แม่นค่ะ
ครับผมยามมื้อเช้าอุ้ยอากาศดีพี่น้องครับผมมื้อนี้พ้อกันคลิปประจำวันที่ สิบเก้า กันยายนหกแปดเด้อพี่น้องครับผมครับขึ้นมากับพ่อแล้วเด้อพี่น้องแม่น้องขวัญยิ้มแล้วครับผม
ดอกงามงามไห้ดอกตุมุติมิงามงามมาเบิ่ง
แม่นครับผม ครับเป็นเห็ดไข่ขาวพี่น้องอุ้ยเกิดอ้อมโพนเลยพี่น้องครับผม
เห็ดไข่โพนดอกงามค่ะไก่
แม่นครับผมอุ้ยเบิ่งจูม
ดอกพอดีงามเลยนี่
แม่นครับเสียบเนาะแม่น้องขวัญเสียบไม้ย่างพี่น้องหอมหอม
เสียบเลย
พูดนะครับผมอ้อมโพนเลยครับโพนเก่าโพนเดิมโพนเคยหมาน
เดี๋ยวอ่อมไปทางคนก่อน
เอาแม่น้องขวัญออกมาทางพี่นี่อุ้ยกำลังไปจีหน่อยๆกำลังหลายพี่น้องครับผม เมื่อคืนฝนตกลิ้นมาดอกเห็ดเพิ่นได้น้ำ
นี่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 คิงไว้
อวบมึงพุ่นนะครับเป็นจีบอยู่ผมเนี่ยเอาไว้ก่อนนะขวัญให้มันง่ายก่อนจะมาเอาอีกอู้นั่นดิ เดี๋ยวมันไกล
เกือบไก่
ครับผม ครับ ฮะจักดอกแม่ขวัญ
ดอกหนึ่งอยู่นี่
ฮะดอกหนึ่งอู้พุ่นเฮ้พุ่นหลายดอกอยู่พุ่นนะพุ่นข้างหลัง สามสี่พุ่นป้าหลายดอกอยู่พี่น้องมาหลุมเลยครับผมพุ่นนะ
โอ้แข็งเลย
ครับเห็ดก่อแดงกำลังเริ่มพี่น้องครับผม นี่ถ้าดอกตุ่มๆแม่น้องขวัญอยู่เงาไม่เห็นบ่น่ะ น่ะโอ้ยเบิ่ง
สีขาว
เมียนครับอันนี้สีจางๆพี่น้องครับผมเจ้ากระหวาน อ่ะเงาเลยพุ่นๆข้างหน้า สั่นตัว อุ้ย บรรยากาศเศร้าๆพี่น้องอากาศดีดี ครับ ดอกตุ้มหมูที่มีได้พี่น้องมึง คือคนเจ็บแล้วพี่น้อง
สามดอก
ใช่ป่ะ นี่ดิ
เห็นไหม
อุ้ยเบิ่ง เสียงปาดขาไงเป็นตะหวานครับ จีหน่อยๆหลายหลายพี่น้องคน
หมื่น เอ้ยดอกเกิดไหม
เห็ดก่อแดงพี่น้องครับผมป๊าดเบิ่งตูม เนี่ยว่ามันมันแอปเปิลโลนพี่น้องแดงหลาย โอ้โหพูดทั้งล่างอีกดอกนึงนะก่อน อย่าบอกได้ว่าพอเห็น
สีคนงามแท้
เออเนี่ยอุ้ยเบิ่งพี่น้อง
สีแดงสดใส
เนี่ย นี่แหละของหวานพี่น้องครับผม รสชาติจะหวานคือสีเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง เอาสองตูมครับผม
จุ่มเลย
ว้าวเห็ดผึ้งนกยุงพี่น้องครับผม โอ้ยงามๆเลยครับกำลังเกิดใหม่แม่น้องขวัญพูดนะ
มีสองดอก
อืมเมียนครับผม
โอ้เห็นบ่แดงๆ
เห็ดยัง เห็ดแดง
เห็ดแดง <laughs> มาเกิดอยู่น้ำกัน
เมียนครับผม เห็ดก่อแดง สองตูมครับผมพูดนะว้าว
เอา
เนี่ย ครับผมดอกกำลังงามพี่น้องครับผม เอาแม่น้องขวัญเปิดบ้างกันนะมีจักดอกที่เป็นนูนๆว้าด
ว้าวมีหอลูก
เนี่ยมีน้องพร้อมมันมันลูก ว้าดสองตูมครับผมอู้สามสี่พุ่นแม่น้องขวัญเดินสั่นอยู่ทั้งเทิงหมด
งามหน่อย
เฮ้ยเกือบมันบ่เห็น ครับผมโอ้แต่เจอกันพ่อแบบนี้ สมาธิเศร้าเมื่อยเนาะแม่น้องขวัญมีแต่แต่เหงาเลยพี่น้องพุ่นนะว้าดเบิ่ง
อุ้ยเพิ่นถือกันนี่
ครับผม
อึ๊บ
เก็บเป็นมือกับบ่เมื่อยพี่น้องกันพ่อจังสิ
อู้สีแดงงามค่ะ
ครับผม เมียนครับผม
ดอกนี้
ทางเทิงมีว่าแม่น้องขวัญลองย่างไปบ่ถ้าเขามันมักออกข้างบนเด้ ครับจานนี่ คันนี้ไปเลยเห็นโหลดพี่น้องครับผมดอกเป็นสีแดงครับผม <laughs> ใช่ป่ะโอ้ยคุณพี่น้องครับผม อุ้ยเกือบมันกาย
โอ้สีเพิ่นเนี่ย
เดี๋ยว ถ้ามันสีบ่แดงนี่กายแท้แล้ว <laughs> เนี่ยบ่เห็นครับผม
โอ้
อือมันหยังล่ะแม่น้องขวัญ
ดอกนี้ต้องสวดผู้คุมด้วยนะ
เอ้ย ป๊าดเบิ่งพี่น้องครับผม
ดอกนี่แหม
ป๊าด เมียนตัวใหญ่คักแท้ เห็ดผึ้งนกยุงพี่น้องครับผมป๊าดเต็มมือเลย
มึงพี่น้อง
อืดใหญ่คักนี่เนี่ย ป๊าด
โอ้เป็นตะหวานได้นะ
เมียนครับผมพูดนะ
นะ
ปื๊ดเต็มมือ ตัวมึงใหญ่ครับผม อืดนั่นขวัญหาเบิ่งอีกกันนะ
อันนี้ก็มีได้นี่
น้องแม่นบ่เอาผมไว้ก่อนครับผม โอ้มันกระตูมพี่น้อง พูดนะ
ขายาวค่ะ
อวบ อ่ะอีกหมู่หนึ่งครับผมผู้หลายดอกอยู่พี่น้องครับผม อืม อืมครับผม เห็นดิแม่น้องขวัญข้างก็ไม่
เพิ่นเป็นมนๆ
เมียน ว้าวสอง ปาดแม่น้องขวัญเปิดบ้างกันนะจักจูมเลยฮะ
จักดอกนะ
ฮะปาดตูมใหญ่ อืด เต็มมือเลยแม่น้องขวัญ กูนะปาด
ว้าว
กำลังขึ้นใหม่ๆพี่น้องเลยเบิ่ง ครับงามครับ
ที่ดอกนี่ไอ้
หืม ใช่ละ แล้วจูมแม่น้องขวัญ
นี่จุ่ม
โอ้จูมงามคือกันพี่น้องครับผม
จุ่มน้อยเพิ่น
เนี่ยมันกำลังขึ้นไหม ดูนะปื๊ดบางพี่น้องครับผม
จุ่มงาม
ทั้งงามทั้งใหญ่
พอดีแกงสิแม่
เมียนครับผมแกงกำลังหวาน ดูนะโอ้ยบัง โอ้แม่น้องขวัญมันหยังล่ะอยู่ทางถึงนั่นโอ้ระวังเหยียบระวังเหยียบนี่แม่
ว่า
เอาดอกนี้ก่อน
สีแดงไปพุ่นเลยเหรอ
มันเห็นดอกใหญ่ซะแล้ว ดูนะพี่น้องโอ้ยเบิ่งครับผม
ตาไก่
เมียนครับผมเบิ่งสองตูมนี่ป๊าด ว่ามันฝากของเขา อืด
ปาขาเพิ่นไหม
เมียน นี่ค่ะไงเนี่ย
โอ้ดอกนี่ง่ายเอ้า
เมียนเต็มตาแม่น้องขวัญดอกนี่ คุณนะป๊าด
ว้าย
ดอกเป็นไงหนึ่งเด้อพี่น้องครับผมหวานครับอีหลีครับดอกจังสิ เต็มตา มือทีเดียวมาสองตาแล้วแม่น้องขวัญ
จักดอกนะ
เตียงจะว่า เตียงคักเตียงเนี่ยหัวเปียเบิดโอ้ยเบิ่ง โอ้
ก็มาเขียบตัด
ป๊า ด หนาแหงปานบักเขียบพี่น้องเอ้ยครับผมเห็ดกอแดงเด้อครับบ่แม่นบักเขียบเด้พี่น้องคุณอีกจุ่มนึงครับผมอันนี้เห็นคือคักแม่น้องขวัญ คุณนะ
เออแต่ว่าจูมงามเลย
เนียนครับผมหวานคือเก่าแหละพี่น้องครับผม
เบิ่งพูนสามดอกหนึ่ง
ครับ เฮ้ย ป้าดแม่ขวัญจักดอกแล้วนะ
มา
เกิดเป็นสั้นดีแท้ครับผมมาพี่น้องครับผมยาวเลย คุณนะอุ้ยเบิ่ง แต่ละจุ่มครับผม
ขาแดง
เนียน
ขาชมพู
งาม สีชมพูอ่อนครับผม งามพี่น้องเลยครับผม
โอ้
มา
เกิดเป็นสั้นสั้นเลย
เนียนครับผมอุ้ยระวัง อุ้ยมึงพี่น้องครับผม
นี่แม่นวะ
กำลังบานพี่น้อง ครับผมมันได้น้ำอู้แดงงาม ดอกซ้ำนี่แหละกำลังแกงเสียบ โอ้งามพี่น้องเลยครับผม อู้ยแม่น้องขวัญข้างล่างดอกนึงอู้เห็นมั้ย นี่นี่นี่ มันก็บ่มีหมูดอกนี่ เห็นปะ น่ะป๊าดมึง กำลังเริ่มบานใหม่ๆครับผมแข็งแข็ง อุ้ยหมองละสองละสามพี่น้องครับผมกำลังงาม น้อยๆกับบานเนาะ โอ้สูงนี่งาม
ดอกนี้สีแดง
เนี่ยครับผมสีแดงสดใส
โอ้
โอ้บางตูมนี่พี่น้องเลยครับผม
จุ่มเดียวแต่ว่าจุ่มใหญ่ได้
เนียนครับผมดอกเดียวพอเลย <laughs> ว้าดเบิ่งดอกนี่พี่น้องครับผม ขาวงามแดงงามพี่น้องเลยอู้นมึงพี่น้องครับผม
พูนดอกหนึ่งดอกบางไง พูนทางหนึ่ง
เนียนครับผมอู้ปักหลายดอกพี่น้องมึง
หลายดอก
ฟาดเอาแม่น้องขวัญเหงาเลยครับผม
เอาดอกนี้เสียวได้บ่คะ
พูดนะ ไปบ้าง
อืมเอาว่าได้ดอกเนาะ
เนี่ยโอ้ยแมงจ่อหรอพี่น้องมึงแต่ว่าสองดอกนั้นงามอยู่
เอาขอเพิ่น ค่อยๆบายหยาอุ้ย
โอ้ ป้า
ลม
มันก็เป็นตะลมอยู่ใหญ่กระดอก <laughs> เพิ่นหนักทั้งเทิง โอ้ พูดนะป้าดเบิ่ง อ่อนเห็ดก่อแดงพี่น้องครับผมงามหลาย
ได้ดอกนี้
มาให้น้องก่อนนะพี่ เห็ดดอกอะไรอยู่นี่อุ้ยของ
ยานหยาบาดมือหยานี่
เนี่ย อุ้ยเบิ่งมาพี่
ดอกนี่คือกัน
ฮะ
เห็นปะ อึ๊บ
ได้ปะ เอาพอได้อยู่พี่น้องไปหนึ่งครับผมดอกครับนี่
แม่งกินไปเลยเว้ยก็มันติดตา
ดังปกเลย <laughs> อวบคัก
ก็มันติดตาตะกล้อง
<laughs> อู้ยมึงพี่น้องครับผมอีกดอกหนึ่งแนมไปแดงเยอะเครื่องครับ
ไอ้ดอกนี่คืองามแท้ไอ้
เนี่ยดอกบางใหญ่ได้ไหมน้องขวัญพูดนะ
เอ้า
แอปเปิลใหญ่
อึ๊บ
พูดนะ
มาเป็นถึงน้ำเมือนค่ะ
เมียน เอาข้างทางครับผมสองจูม
อืม จูบหน่อยขึ้น
เมียน ผมทำนี่ละยำดี
ไอ้สองดอก
ฮะ จักตูมแม่นขวัญเฮ้ยบานป้าดดอกใหญ่ <laughs> ฟังนั่นนะครับผม สองคือหนึ่ง
โอ้
ฮะสอง สามสามเล่มน้องขวัญนี่ดินี่นี่นี่อยู่ขานี่อยู่เอาอยู่นี่มีสองเอาดอกนี้ก่อน
ไอ้ เออสองดอก
อยู่นี่มีสองเด้
นี่เอาได้มัน
อันนี้
เฮ็ดแดงหน่อย
โอ้เห็ดแดงน้ำหมาก ลายมันน่อง อู้บางตัวนี่ ป้าด
อาดแข็งแห้ง
เนี่ย เอาสองตูมครับผม โอ้งามพี่น้องเลย งามสุดดอก
อยู่ข้างกันนะ
เนียนครับผมพูดนะแฝด
โอ้ยสองโหลด โอ้ฝาแฝดตัวนี้
เนียน
<laughs> เอาเป็นอันละดอก
เนี่ยพูดดอกหนึงแม่นะขวัญ พูดไปเลย ดอกนี่ก็งามเหมือนกันพี่น้อง สีชมพูอ่อน อืม สวยจังเลย อืม
สามดอกเนี่ย
เนียนครับผม
หรือว่าดอกใหญ่ฮะ ขาก็ใหญ่อยู่แล้วล่ะ
ใหญ่ขายใหญ่ก็ดอก นะ
ดอกนึง
ตาเต็มเลยพี่น้องใส่ทั้งถุงทั้งตาเลยครับผมช่วงนี้ เบิร์ดแม่น้องขวัญมึง <laughs> เบิร์ด
ปาดก็ดอกใหญ่แท้อ้าย
แม่นครับผมว่ามันฝาหมอแน่มากพี่น้อง <laughs> ที่นี่หลายพูดนะปืด พูดนะเดี๋ยวมันมีดเขาบ่เขา <laughs> อีกครับดอกหนึ่ง
โอ้ตัวดอกใหญ่ๆ
แม่น มันซ้ำทีหนึ่งแล้วพี่น้องเอาสองดอกกับพ่อแล้วครับผมครับเต็มหม้อพอดี <laughs> ครับอีกส่วนหนึ่งก็เอาใส่ถุงส่วนหนึ่งใส่ตาพี่น้องครับผม
เต็มตาล่ะ
ครับ ปาดแม่นางขวัญปานปลูกไว้พี่น้องเอ้ยครับผมเห็ดตัวแดง
งามเนาะอ้าย
ปาดงามคักงามเนี่ย
เอาอันใดก่อน
เอาเอาทางไหนก่อน
เอาหน่อยก่อน
เอาบ่ถือก เกิดค่าเกิดเนี่ยครับผม
ป้าสามดอกนี่
สามผู้เด่นนั่น
อึ๊บ
ผู้ดังปาดเปลี่ยนยุ่ม
เป็นสามเลย ใส่ตาก่อน หล่นมือล่ะ
โอ้ยเบิ่ง
ป้าจะดอกไอ้
ไม่ได้นับซ้ำ ไอ้ดอกบ่
เจ็ดเจ็ดแปดดอกเลย โอ้ดอกใหญ่ไทย
ปาดตุ่ม เจ้าว่าขาบ่ดอกได้นะขวัญพูดนะปาด
โอ้แต่ว่าขาโกนเนาะยังกินเพิ่น
เนี่ยที่คือแหน อีกสองตุ่มครับผม งามเลยแฝดได้ไหมขวัญพูดนะ
โอ้ แต่เป็นครูเป็นครูเลย
เมียนครับผม เอามองนี่สามดอกพี่น้องครับผมอุ้ยบานกำลังงามเลยซ้ำนี่แหละครับหนึ่งหวาน โอ้มันทางหลังมัน
โอ้ยมาว่าดอกสองอยู่หั่น
เนี่ย มันนะ
ก้อนหินทับ
มันเห็นทับงอเลยอู้มันนะควันมามาพี่ ดอกกำลังงามเลยนี่อู้ยเบิ่ง สามดอกครับผม
<laughs> ค่ะคนหิน
ตูมหนึ่งมาโอ้ยเบิ่งดอกนี่พี่น้องครับผม งาม งามเลยพี่น้องตูมนี่ โอ้ดอกนี่ก็ใหญ่ขึ้นกันพี่น้องครับผมป๊าดแม่นขวัญเต็มมือ นะครับผม ครับ หล่นตาเลยพี่น้องครับมีในถุงอีกครับผมครับมือนี้สิโอ้มือนี้บานอยู่ได้น้องแม่น้องขวัญครับเห็ดตัวแดงกำลังเริ่มออกครับพี่น้องครับผม
ในถุงก็มีอ้าย
ครับในถุงก็เป็นเห็ดตัวแดงครับผมคือกันแล้วก็เห็ดข้าวแป้งเนี่ย
อืม กับเห็ด หน้าขาวหน่อยหนึ่งค่ะ
ครับผม แมนครับผมครับ นี่ครับกระตาเต็มเลยครับผมโอ้หมานก็สูมือพี่น้องครับผม ครับ ในรายการที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องครับผมเป็นกำลังใจกันครับผมมื้อนี้กับพาพี่น้องลงดอยแล้วเนาะแม่น้องขวัญครับผมพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับผมไปพี่น้องเฮากลับบ้านน้ำกันครับผม
อึ๊บ
โอ้หนักกว่าแม่น้องขวัญ